ส่วนต่างราคาประกันชดเชยข้าวโพดเลี้ยงสัตว์งวดที่ห้ากิโลกรัมละสามสิบห้าสตางค์ครัวเรือนละบ่เกินสามสิบไร่ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยสุผู้สุคนเด้อค่ะมาพบมาพ้อกับคนกระจายข่าวอีกเช่นเคยค่ะมื้อนี้คนกระจายข่าวก็มีข่าวมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะแต่ก่อนจะไปฟังข่าวสารดีๆนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนกระจายข่าวนำแน่เด้อค่ะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาไปฟังข่าวนำกันเลยจ้า ชดเชยส่วนต่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์งวดที่ห้ากิโลกรัมละ ศูนย์จุดสามห้า สตางค์ครัวเรือนละบ่เกินสามสิบไร่ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เรื่องการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสองทับหกสิบสาม งวดที่ห้าสำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกกับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยเพาะปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และคาดว่าเก็บเกี่ยววันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ชนิดเมล็ดความชื้นบ่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงกิโลกรัมละ แปดบาทสิบห้าสตางค์ ดังนั้นการชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันกิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบสตางค์ กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง แปดบาทสิบห้าสตางค์ ซึ่งธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกสนะคะ ต้องจ่ายให้แก่เกษตรกรในการจ่ายงวดที่ห้าคือกิโลกรัมละ สามสิบห้า สตางค์ ทั้งนี้ครัวเรือนละบ่เกินสามสิบไร่ อ้างอิงกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์และทั้งเบิดนี้ก็คือข่าวสารที่ทางช่องนำมากระจายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังในราคาชดเชยส่วนต่างข้าวโพดเลี้ยงสัตว์งวดที่ห้ากิโลกรัมละสามสิบห้าสตางค์นะคะที่พ่อแม่พี่น้องจะได้รับทางช่องก็ต้องขอแสดงความดีใจกับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนข้าวโพดนะคะที่จะได้รับเงินชดเชยนี้คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรหากท่านมักติดตามข่าวในทุกๆมือก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องคนกระจายข่าวนะคะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขกายสุขใจพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สะก่อนสวัสดีค่ะ